วันนี้ จะได้น้อมนำเอาธรรมะเรื่องปีติสัมโพชฌงค์ มาบรรยายประกอบการปฏิบัติของท่านทั้งหลายสืบไป ปีติสัมโพชฌงค์แปลว่าองค์แห่งปัญญาเป็นเครื่องตรัสรู้คือปีติ คือหมายความว่าการประพฤติปฏิบัติธรรมของเราทั้งหลายนั้น หากว่าขาดปีติเสียอย่างเดียวหรือว่าเวลาประพฤติปฏิบัติ ปีติไม่เกิดขึ้นในขันธสันดานของเรา ก็ไม่สามารถที่ จะได้บรรลุอริยมรรคผล คือปีตินี้เป็นอาหารของใจ สำหรับร่างกายนั้นมีกวลิงกลอาหารอาหารคือคำข้าวเป็นเครื่องปรนปรือให้ดำรงอยู่ได้ แต่สำหรับจิตใจของเรานั้นมีปีติธรรมเป็นอาหาร เมื่อใดใจของเราเกิดปีติหรือได้ปีติเป็นอาหารแล้วการประพฤติปฏิบัติธรรมก็จะเดินไปตามแนวทางของอริยมรรคมีองค์แปดประการจนถึงจุดหมายปลายทางคืออริยมรรคอริยผล เรื่องปีตินี้ ถ้าพูดให้เข้าใจง่ายๆก็เรียกว่าเป็น อาการของจิตคือจิตแสดงอาการขึ้นมา คือเวลาประพฤติปฏิบัติธรรมไปเมื่อจิตใจของเราสงบ ไม่มีโลภะโทสะโมหะเข้ามาครอบงำหรือในขณะนั้นนิวรณ์ธรรมทั้งห้าประการไม่ครอบงำจิตใจของเราได้ จิตใจของเราก็เป็นอิสระ เมื่อจิตใจของเราเป็นอิสระแล้วก็แสดงอาการออกมา อาการที่จิตแสดงออกมานี้เรียกว่าปีติ ปีติแปลว่าความเอิบอิ่ม หรือว่าแปลว่าความอิ่มใจ หรือแปลว่าความปราโมทย์หรือแปลว่าความตื้นตันใจ แปลได้หลายอย่าง ปีตินั้นมีอยู่ห้าประการ คือหนึ่งขุตตกาปีติปีติอย่างน้อย มีลักษณะดังนี้คือ หนึ่งในขณะที่เราปฏิบัติพระกรรมฐานนั่งกำหนดบทพระกรรมฐานอยู่นั้น จะมีสีขาวปรากฏเหมือนกันกับปุยนุ่นเหมือนกันกับสำลี บางทีคล้ายๆว่าจะมองเห็นแสงอะไรมองเห็นสิ่งโน้นสิ่งนี้ขึ้นมาแต่ก็ยังมองไม่เห็น สองบางทีก็มีอาการเยือกเย็นทั่วสารพางกาย บางทีก็ทำให้เกิดขนลุก บางครั้งก็ทำให้เกิดอาการมึนตึงหนักๆตามร่างกาย บางทีก็ทำให้ น้ำตาไหล บางทีก็ทำให้เกิดหนังหัวพองสยองเกล้า บางทีก็มีอาการตัวซาตัวพองขึ้น คล้ายๆกับเราจะเป็นโรคเหน็บชาบางครั้งปรากฏตัวของเราพองขึ้นพองขึ้นแล้วโตขึ้นโตขึ้นจนเต็มกุฏิก็มีแต่บางทีก็ปรากฏตัวของเราเนี่ยเล็กเข้าไปเล็กเข้าไปเท่ากับเด็กน้อยก็มี บางทีก็ปรากฏว่าแขนยาวขายาว ฟันยาวออกไป อันนี้เป็นลักษณะของขุททกาปีติ สองขณิกาปีติ ปีติชั่วขณะ มีดังนี้คือ หนึ่ง จะมีสีแดงๆด่างๆ ปรากฏเฉพาะหน้า คล้ายกับจีวรของพระภิกษุสามเณรบ้าง คล้ายกับพระอาทิตย์แรกอุทัยบ้าง สอง บางครั้งจะเกิดในจักขุสวาร เหมือนกันกับสายฟ้าแลบ หรือเหมือนกันกับตีเหล็กไฟ สาม บางทีจะมีอาการแสบทั่วกาย บางทีก็ทำให้กายแข็ง คือร่างกายของเราแข็งคล้ายๆกับเป็นโรคภัยไข้เจ็บเกิดขึ้นมา เวลาจะก้มจะเงยนี้ไม่สะดวก สี่ บางครั้งเป็นดั่งแมลงเม่าหรือแมลงค่อมทองจับ แล้วไต่ตามตนตามตัวของเรา ข้อที่ห้า บางครั้งร้อนตามตัว บางทีฝนตกพรำๆอยู่ แต่ก็เรารู้สึกว่ามันร้อนผิดปกติ บางครั้งหัวใจสั่นๆไหวๆ คล้ายๆกับคนเป็นโรคหัวใจอ่อน บางครั้งก็ทำให้เกิดขนลุกขนสั่นบ่อยๆ แต่ไม่มากนัก บางครั้งก็มีอาการคันยุบยิบคล้ายกับไรไต่ตามหน้าตามตัว เราลูบข้างซ้ายไต่มาข้างขวา เราลูบข้างขวาไต่มาข้างซ้าย บางทีคล้ายๆกับจะไต่ไปเข้าตาหรือเข้าหูของเราก็มี บางทีก็ไต่ขึ้นไปบนศีรษะของเราก็มี สิบ บางครั้งเป็นดั่งปลาตอด เป็นดั่งเส้นเอ็นซัก คือมีอาการกระตุกตามร่างกาย บางครั้งมีอาการคล้ายๆกับน้ำร้อนที่กำลังเดือดพล่าน บางครั้งเหมือนกันกับปลาผุดขึ้นเมื่อเวลาเราโยนเศษอาหารลงไปในน้ำ อันนี้เป็นลักษณะของขณิกาปีติ สาม อุเพงคาปีติ ปีติโลดโผน มีลักษณะดังนี้คือ หนึ่ง กายสูงขึ้นตัวเบาตัวลอย คือในขณะที่เรานั่งอยู่นั้นบางทีปรากฏกายของเรามันสูงขึ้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 น จนเพียงต้นไม้ก็มีจนครึ่งฟ้าก็มี บางทีตัวของเรานี่เบาผิดปกติ บางทีเบาจนพ้นพื้นขึ้นไปคืบหนึ่งบ้าง ศอกหนึ่งบ้าง บางครั้งก็ลอยขึ้นไปค้างอยู่บนขื่อเรือนบ้าง บนคาคบต้นไม้บ้าง อันนี้เป็นตัวอย่างเห็นมาหลายๆ แต่ปีนี้ไม่ค่อยเห็น บางปีแล้วนั่งอยู่ตามบริเวณลานวัด นั่งไปนั่งไปตัวเบาลอยวับไปอยู่บนกุฏิของเราก็มี โยมชาวบ้านประพฤติปฏิบัติ นั่งอยู่บนเรือน บางทีก็ลอยขึ้นไปค้างอยู่บนขื่อเรือนก็มี เมื่อจิตใจแรงแล้วมันทำให้เกิดอาการเบาอาการลอยขึ้นไปได้ สองบางครั้งลงท้องท้องเดินเป็นบิด สามมีอาการสับประงกไปมาข้างหน้าบ้างข้างหลังบ้าง สี่บางครั้งคล้ายกับคนมาผลักข้างหลังหน้าขมำลงไปข้างหน้าก็มี บางทีคล้ายกับคนมาผลักข้างหน้าผงะไปข้างหลังก็มี ห้าบางทีคล้ายกับคนมาจับศีรษะของเราหมุนไปหมุนมาคล้ายกับคอของเราไม่มีกระดูก ข้อที่หกบางครั้งมีอาการปากงับงับบ้างอ้าปากบ้างหุบปากบ้างเคี้ยวปากบ้างเวลาเรานั่งกรรมฐานอยู่นั่น ข้อที่เจ็ดบางทีก็มีอาการตัวไหวโยกโคลงโอนไปเอ็นมาดุจลมพัดต้นไม้ ข้อที่แปดบางครั้งกายหกเขมรถลำไปคือเดินจงกรมไม่ตรงเวลาเดินไปเดินไปมีอาการหกเขมรถลำไปเทถลาไปก็มีข้อที่เก้าบางทีกายกระโดดขึ้นปลิวไปเหมือนจะเหาะได้ก็มี ข้อที่สิบกายกระดุกกระดิกยกแขนยกเท้า ข้อที่สิบเอ็ดบางทีกายเงื้อมไปข้างหน้าบ้างข้างหลังบ้างข้างซ้ายบ้างข้างขวาบ้าง สิบสองบางครั้งปรากฏเห็นสีคล้ายๆกับเป็นสีไข่มุกสีขีรมสีนุ่น สิบสามบางทีปรากฏว่าตัวของเราในเหาะหรือไหลไปค้างอยู่ตามยอดเจดีย์บ้างตามโบสถ์ตามวิหารตามยอดไม้บ้าง สิบสี่บางทีมือของเราวางอยู่ในท่าหงายคล้ายกับมีคนมาจับให้คว่ำลงไป หรือบางทีมือของเราวางอยู่ในท่าคว่ำคล้ายๆกับมีคนมาจับให้หงายขึ้น บางทีเรานั่งหันหน้าไปทางทิศตะวันออกคล้ายกับนั่งหันหน้าไปทางทิศตะวันตกบางทีเรานั่งหันหน้าไปทางทิศใต้คล้ายกับนั่งหันหน้าไปทางทิศเหนือเป็นต้น สิบห้า เวลาเรานั่งอยู่ตรงๆจะรู้สึกว่ามีอาการโอนไปเอ็นมา คล้ายกับว่าเรา นั่งไม่ตรงแต่เราลืมตาดู ตัวของเราก็ยังนั่งตรงๆอยู่ตามเดิม คือเวลานั่งอยู่มันคล้ายๆว่าตัวของเรามันโอนไปเอ็นมาเหมือนกันกับต้นอ้อที่รู้ไปตามลมฉะนั้น ห้าผรณาปีติปีติซาบซ่าน มีลักษณะดังนี้หนึ่งมีอาการแผ่ซ่านเยือกเย็นไปทั่วสารพางกาย ข้อที่สองมีอาการสงบเป็นพักๆคล้ายๆกับเข้าสมาธิไปเป็นพักๆข้อที่สามบางทีมีอาการคันยุบๆตามตัว ข้อที่สี่มีอาการซึมๆไม่อยากลืมตา นั่งซึมๆอยู่เวลาเดินก็เดินซึมๆอยู่ตลอดเวลา ไม่อยากพูดจาปราศัยกับใครๆข้อที่ห้าไม่อยากเคลื่อนไหวร่างกาย อยากนั่งอยู่อย่างนั้นตลอดทั้งวันตลอดทั้งคืนไม่อยากกระดุกกระดิกไม่อยากเคลื่อนไหวร่างกาย ไม่อยากมองซ้ายแลขวา ข้อที่หกบางครั้งมีอาการซู่ซ่าจากปลายเท้าถึงศีรษะ บางครั้งมีอาการซู่ซ่าจากศีรษะถึงปลายเท้า บางคนบางท่านผู้มีจิตใจอ่อนคิดว่ามีภูตผีปีศาจมาสิงก็มี มาเข้าทรงก็มี ข้อที่เจ็ดบางครั้งกายเย็นดุจอาบน้ำหรือดุจถูกน้ำแข็งหรือดุจอยู่ในห้องเย็น แปดมีอาการยิบยิบเย็บแยบเหมือนกับไรไต่หน้า ข้อที่เก้าบางทีปรากฏเห็นมีสีต่างๆเช่นสีครามสีเขียวใบตองอ่อนสีแก้วมรกต สิบทำให้เพลิดเพลินไม่อยากกระดุกกระดิก สิบเอ็ดแม้เปลือกตาที่ปิดอยู่ก็ไม่อยากเปิดขึ้นเลยอันนี้เป็นปีติสัมโพชฌงค์ซึ่งจะเกิดขึ้นแก่ท่านนักปฏิบัติธรรมในเวลาปฏิบัติแต่ปีติทั้งห้าประการดังกล่าวมาแล้วนี้ บางท่านก็เกิดครบหมดทุกอย่าง บางท่านก็เกิดเพียงสองสามอย่างเท่านั้น แต่จะเกิดเพียงอย่างใดอย่างหนึ่งก็ใช้ได้ หากว่าปีติดังกล่าวมาแล้วอย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้นก็แสดงว่ามีปีติเกิดขึ้นในจิตในใจแล้วหรือว่าใจของเรามีปีติเป็นอาหารแล้ว เมื่อมีปีติเป็นอาหารแล้วเป็นเสบียงแล้วก็สามารถที่จะประพฤติปฏิบัติพระกรรมฐานให้บรรลุถึงจุดหมายปลายทางได้ ปีตินี้มีความอิ่มใจ มีความชื่นชมยินดีเป็นลักษณะ มีความอิ่มกายอิ่มใจซาบซ่านไปทั่วกายเป็นจิตมีการฟูกายฟูใจเป็นผลปรากฏ มีนามขันธ์ทั้งสามคือเวทนาสัญญา วิญญาณเป็นเหตุใกล้ชิด ปีตินี้หากว่ายังไม่เกิด ก็จำเป็นที่ท่านนักปฏิบัติธรรมจะต้องทำให้เกิด คือหมายความว่าถ้าไม่เกิดปีติการปฏิบัติก็ไม่ได้ผลเหตุนั้นหากว่าปีตินี้ยังไม่เกิด เราก็ต้องทำให้เกิด ถ้าเกิดแล้วเราก็จำเป็นที่จะต้องรักษาไว้ให้คงอยู่ให้ดำรงอยู่ เผื่อว่าจะเป็นแรงสนับสนุนให้การประพฤติปฏิบัติของเรานี้ได้ผลเร็ว ปีตินี้อุปมาอย่างหนึ่งก็อุปมาเหมือนกันกับเสบียงเดินทางตามธรรมดาคนที่จะเดินทางนั้นต้องมีเสบียง เช่นว่ามีสตุ้มสตางสำหรับซื้อเอาปลาอาหารบ้างหรือบางทีก็ต้องมีติบข้าวมีห่อข้าวอะไรชาวภาคอีสานของเราต้องติดตัวไปด้วย จึงจะเดินทางได้ หรือว่าเราจะไปต่างประเทศอย่างนี้ก็ต้องมีเสบียงมีสตุ้มสตางสำหรับเดินทาง สำหรับค่าพาหนะจึงจะเดินทางได้ ข้อนี้ฉันใดผู้ที่จะเดินทางไปสู่อมตะมหานฤพานก็ต้องมีปีติเป็นอาหารมีปีติเป็นเสบียงเหมือนกันจึงจะเดินทางไปได้ หากว่าขาดปีติเสียอย่างเดียวเท่านั้นก็ไม่สามารถที่จะเดินทางสู่อมตะมหานิพพานได้ ปีติจะเกิดได้นั้นด้วยอุบายสิบสองประการ ข้อที่หนึ่งทำด้วยอุบายวิธี คือเอาใจใส่ถึงที่เกิดที่ดับของรูปของนาม ตลอดถึงพระไตรลักษณ์มรรคผลพระนิพพาน คือหมายความว่าเวลาเรากำหนดอาการพองอาการยุบนี้ก็เอาสติปักลงไปตั้งแต่ต้นพองกลางพองสุดพองต้นยุบกลางยุบสุดยุบเวลาเดินจงกรมก็เหมือนกันเอาสติปักลงไปตั้งแต่เริ่มยกตลอดถึงเหยียบลง นอกจากนี้เอาสติไปพิจารณาถึงพระไตรลักษณ์คืออนิจจังทุกขังอนัตตาตลอดถึงมาพิจารณาถึงอานิสงส์ของการบรรลุอริยมรรคอริยผลพิจารณาถึงอานิสงส์ของพระนิพพาน เมื่อเรามีสติสัมปชัญญะทันปัจจุบันรูปนามเห็นพระไตรลักษณ์คืออนิจจังทุกขังอนัตตา เรานึกถึงอานิสงส์ของการบรรลุมรรคผลพระนิพพานแล้วก็จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดปีติขึ้นมา ข้อที่สองทำความเพียรให้มากๆคือหมายความว่าพยายามเจริญพระกรรมฐานบ่อยๆอย่าได้ขาดอย่าได้หยุดพยายามทำสติสัมปชัญญะให้ทันปัจจุบันจนเห็นรูปเห็นนามเห็นพระไตรลักษณ์ ข้อที่สามพยายามระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าเนืองๆว่าพระพุทธเจ้าพระองค์ท่านเป็นผู้มีพระคุณอันเหลือล้นพ้นประมาณเหลือที่จะนับจะประมาณไม่ได้ หรือเราจะนึกว่าพระพุทธองค์นั้นพระองค์ท่านเป็นผู้ประกอบไปด้วยพระปัญญาปีชาสลาดสามารถตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณด้วยพระองค์เองสามารถรู้แจ้งแทงตลอดซึ่งอริยสัจธรรมด้วยพระองค์เองไม่มีใครเป็นครูเป็นอาจารย์เป็นสยัมภูผู้รู้เองในทางตรัสรู้ พระองค์ท่านเป็นผู้มีพระบวรขันธสันดานบริสุทธิ์สะอาดหมดจดผ่องใส จากสังกิเลสธรรมทั้งหลายทั้งปวงสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ท่านเป็นผู้เปี่ยมไปด้วยพระมหากรุณาธิคุณ ทรงเอ็นดูปราณีสัตว์ทั้งหลายซึ่งเร่าร้อนอยู่ในเพลิงกิเลสและกองทุกข์จึงได้นำเอาธรรมะที่พระองค์ทรงตรัสรู้แล้ว มาแนะนำพร่ำสอนเวไนยสัตว์ทั้งหลายให้รู้ตามเห็นตามได้ เมื่อเราระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าดังกล่าวมาแล้วนี้ก็จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดปีติได้ ข้อที่สี่พยายามระลึกถึงคุณของพระธรรมเนืองๆคือหมายความว่าให้เราระลึกถึงคุณของพระธรรมว่าเอ๊ะพระธรรมนี้เป็นสภาวธรรมที่ดีสามารถทรงผู้ปฏิบัติไว้หรือว่ารักษาผู้ปฏิบัติไว้ไม่ให้ตกไปในที่ชั่ว เช่นว่าในภพนี้ชาตินี้ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม ย่อมจะไม่มีโทษมีเวรมีภัย อยู่ที่ไหนก็มีความปลื้มปีติมีความสุขใจอยู่ตลอดเวลาเพราะพระธรรมรักษาไว้ไม่ให้ตกไปในที่ชั่วไม่ต้องถูกปรับไหมใส่โทษจองจำพันธนาคารติดคุกติดตารางหรือถูกประหารชีวิตตายแล้วพระธรรมยังรักษาเราไว้ไม่ให้ไปตกอบายภูมิคือนรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน พระธรรมจะรักษาเราไว้และพยายามเป็นแรงกระตุ้นให้เราได้บรรลุมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติพรหมสมบัตินิพพานสมบัติ เมื่อเราระลึกถึงคุณของพระธรรมอยู่อย่างนี้เนืองๆก็จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดปีติได้ ข้อที่ห้าพยายามระลึกถึงคุณของพระสงฆ์เนืองๆ การระลึกถึงคุณของพระสงฆ์นั้นเราจะระลึกตามที่เราสวดกันทุกวันทุกวันนี้ตามบทสังฆคุณเก้าก็ได้ หรือเราจะระลึกโดยย่อก็ได้ ว่าพระสงฆ์นี้ท่านเป็นผู้มีคุณูปการะคุณมากพระศาสนาเจริญรุ่งเรืองถาวรมาจนถึงบัดนี้ ก็อาศัยพระสงฆ์ ได้จรรโลงพระพุทธศาสนาด้วยการศึกษาเล่าเรียนแล้วก็ช่วยกันเผยแผ่ธรรมะอันเป็นคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระศาสนาจึงเจริญมาถึงบัดนี้แม้ว่าพระศาสนาจะล่วงเลยมาถึง สองพันห้าร้อย กว่าปีแต่ธรรมะอันเป็นคำสั่งสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ยังสมบูรณ์อยู่ทุกประการอันนี้ก็เพราะคุณของพระสงฆ์แท้ๆเมื่อเราระลึกอยู่อย่างนี้เนืองๆก็จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดปีติได้ ข้อที่หกพยายามระลึกถึงศีลที่ตนรักษาไว้แล้วเนืองๆเช่นเราระลึกว่าเอ๊ะเรานี้เป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์แม้แต่ว่าเราได้ผิดพลาดไปบ้างเป็นบางครั้งบางคราวก็เราก็ได้ปรงอาบัติหรือได้ประพฤติพุทธานวิธีเป็นโชคดีของเราแล้วหนอที่ได้ประพฤติปฏิบัติเช่นนี้ จะทำให้ศีลของเราบริสุทธิ์ดีก็จะได้เกิดปีติธรรมขึ้นมา ข้อที่เจ็ดพยายามระลึกถึงทาน ที่ตนได้บริจาคแล้วเนืองๆว่าเรานี้เกิดมาเป็นผู้มีโชคดีแล้วที่ได้บริจาคทานเพราะการทำบุญทำทานนี้ย่อมเป็นเหตุเป็นปัจจัยสมานมิตรไมตรีระหว่างกันไว้ได้ อยู่ในโลกนี้ก็ไม่ว้าเหวมีมิตรมีสหายมีพวกพ้องมากมีผู้รักใคร่มีผู้นับถือมีผู้เอ็นดูไปที่ไหนก็มีผู้คบหาสมาคมยกย่องสรรเสริญเกียรติคุณอันดีงามก็ย่อมฟุ้งขจรไป หรือว่าเราตายแล้วไปเกิดในภพใหม่ชาติใหม่เราจะเป็นคนร่ำรวยมั่งมีสีสุขเปียกปูนสมบูรณ์ไปด้วยทรัพย์สมบัตินานาประการอะไรทำนองนี้เมื่อเรานึกถึงทานที่เราได้บริจาคแล้วเนืองๆก็จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดปีติได้ ข้อที่แปดพยายามระลึกถึงธรรม ที่ทำบุคคลให้เป็นเทวดาเนืองๆเช่นว่าระลึกถึงธรรมที่ทำให้คนเป็นเทวดาก็คือหนึ่งมีศรัทธาสองมีศีลสามสุตตะคือการสดับรับฟังมาก สี่จาคะคือการเสียสละให้ปันสิ่งของของตนแก่บุคคลที่ควรให้ปัน ข้อที่ห้าปัญญาคือความรอบรู้ในกองทั้งขาน ทั้งที่เป็นโลกิยะและโลกุตระ เมื่อเราพิจารณาอย่างนี้เราก็จะได้รู้ทันทีว่าเอ๊ะเรานี้ก็มีศรัทธาเหมือนกันมีศีลเหมือนกันมีสุตตะเหมือนกันมีจาคะเหมือนกันมีปัญญาเหมือนกัน เมื่อเรามีศรัทธามีศีลมีสุตตะมีจาคะมีปัญญาอยู่ในโลกนี้ก็เท่ากับว่าเราได้เป็นเทวดาแล้ว หากว่าการประพฤติปฏิบัติธรรมะของเราไม่ได้ฌานไม่ได้สมาบัติไม่ได้บรรลุอริยมรรคผลเราก็ต้องไปเกิดในเทวโลกในจักกามาวจรสวรรค์เป็นเทวดาเพราะว่าเรามีคุณธรรมที่ทำให้เป็นเทวดาเมื่อเราระลึกอยู่อย่างนี้เนืองๆก็จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดปีติได้ ข้อที่เก้า พยายามระลึกถึงคุณของพระนิพพานอันเป็นที่ดับกิเลสและกองทุกข์เนืองๆคือระลึกถึงคุณของพระนิพพานเช่นว่าเราจะนึกว่าเอ๊ะพระนิพพานนี่ท่านกล่าวว่าเป็นเอกันตบรมสุขถ้าถึงนิพพานแล้วก็พ้นจากชาติทุกข์ชราทุกข์พยาธิทุกข์มรณะทุกข์ไม่เวียนว่ายตายเกิดอยู่ในมหานภพสงสารอีกต่อไป เป็นอมตะสุขเป็นสุขตลอดกาลเป็นสุขที่ไม่ตายเมื่อเรานึกระลึกถึงคุณของพระนิพพานอย่างนี้ก็จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดปีติขึ้นมาได้ สิบเว้นบุคคลที่ไม่เลื่อมใส ในคุณพระรัตนตรัย ข้อที่สิบเอ็ดคบหาสมาคมกับบุคคลที่มีความเลื่อมใสในพระรัตนตรัยสิบสองพิจารณาพระสูตรอันเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดความเลื่อมใสเช่นพระสูตรใด ที่เราได้ฟังได้ศึกษามาได้ศึกษาเราเรียนมาเราก็นึกถึงพระสูตรนั้นๆ เช่นสมมติว่าเรานึกถึงเรื่องสังกิจจสามเณรอย่างนี้ว่าสังกิจจสามเณรเขาได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ตั้งแต่โน้นตั้งแต่ยังเป็นเด็กเป็นเล็กอยู่หรือบัณฑิตสามเณรอายุเจ็ดปีเท่านั้นเขาได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ก็เพราะเขาได้สั่งสมอบรมบุญกุศลไว้มาก เราระลึกถึงพระสูตรใดพระสูตรหนึ่งเมื่อระลึกไประลึกไปก็จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดปีติได้ หรือมิฉะนั้นเราไม่สามารถที่จะระลึกได้ดังกล่าวมาแล้วนี้เราจะหวนมา ระลึกในระหว่างตัวเรากับครูบาอาจารย์ก็ได้ เช่นเราจะระลึกถึงคุณของครูบาอาจารย์ว่าเอ๊ะครูบาอาจารย์นี่ท่านเป็นผู้มีเมตตาธรรม มีมุ่งความสุขความเจริญแก่ลูกศิษย์ลูกหาจริงๆมุ่งประโยชน์สุขแก่ลูกศิษย์ลูกหาจริงๆเราเห็นคุณงามความดีของครูบาอาจารย์อย่างไรอย่างหนึ่งแล้วก็น้อมมานึกถึงก็จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดปีติได้ หรือมิฉะนั้นก็นึกถึงคุณของบิดามารดาหรือเพื่อนสหธรรมิกที่ได้ชักชวนตนเข้ามาประพฤติปฏิบัติธรรม ว่าถ้าว่าเราไม่ได้บิดามารดาหรือไม่ได้ ญาติสนิทมิตรสหายหรือเพื่อนสหธรรมิกแนะนำมาประพฤติปฏิบัติเราคงไม่ได้ประพฤติปฏิบัติอย่างนี้เรานึกไปนึกไปก็จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดปีติได้หรือมิฉะนั้นเราก็นึกย้อนเข้ามาหาตัวของเราเองว่า เรานี่เป็นผู้มีโชคดีแล้วหนอได้เกิดมาเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนา ยังมีโอกาสได้มาบวชในพุทธศาสนาบวชแล้วยังมีโอกาสได้ศึกษาเราเรียนได้ประพฤติพระวิปัสสนากรรมฐานถือว่าเป็นผู้มีบุญล้นฟ้าล้นดินจึงได้มาประพฤติปฏิบัติเช่นนี้เมื่อเราระลึกอยู่อย่างนี้ระลึกเรื่อยไประลึกเรื่อยไป ผลสุดท้ายก็จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดปีติได้ อันหนึ่งปีติจะเกิด จะต้องประพฤติปฏิบัติให้ถึงความบริสุทธิ์สี่ประการ ความบริสุทธิ์สี่ประการนั้นคือ หนึ่ง สำรวมอินทรีย์หก คือได้แก่การสำรวมตา สำรวมหู สำรวมจมูก สำรวมลิ้น สำรวมกาย สำรวมใจ คือหมายความว่าให้มีสติสัมปชัญญะระวังไว้ให้ดี เวลาตาเห็นรูปหูฟังเสียงจมูกได้กลิ่นลิ้นลิ้มรส กายถูกต้องโผฏฐัพพะ ใจรู้ธรรมารมณ์ ระวังอย่าให้ความโลภความโกรธความหลงราคะตัณหาอุปาทาน เข้าไปในจิตในใจของเราได้ เมื่อเราระวังไว้อยู่อย่างนี้ตลอดเวลา ใจของเราก็จะเป็นอิสระ เมื่อใจของเราเป็นอิสระ ใจของเราบริสุทธิ์สะอาดผ่องใสพอสมควรแล้วก็จะเกิดปีติธรรมขึ้นมา สอง แสวงหาเลี้ยงชีพในทางที่ ชอบด้วยศีลธรรมอันดีงามของพระศาสนาและไม่ผิดกฎหมายของบ้านเมือง สาม พิจารณาปัจจัยสี่เสียก่อนแล้วจึงค่อยบริโภค เช่นว่าเราพิจารณาเครื่องนุ่งห่ม พิจารณาอาหาร พิจารณาที่อยู่ที่อาศัย พิจารณายาสำหรับบำบัดโรคเสียก่อน แล้วจึงบริโภคจึงฉัน จึงรับประทาน ข้อที่สี่ แสดงอาบัติ คือหมายความว่าเมื่อเห็นว่าเราขาดตกบกพร่อง หรือว่าเพลี่ยงพล้ำไปอย่างไรอย่างหนึ่ง เห็นว่ามันเป็นอาบัติ เห็นว่าไม่บริสุทธิ์เท่าที่ควรก็พยายามปลงอาบัติเสีย หรือหากว่าเรามีโอกาสมีเวลาก็ประพฤติวุฒามนวิธีเหมือนดังท่านทั้งหลายประพฤติวุฒานวิธีอยู่ในขณะนี้ เมื่อใด เราตั้งอยู่ในองค์คุณธรรม ทั้งสี่ประการ อันเป็นเหตุให้เกิดความบริสุทธิ์ แล้วก็ตั้งอยู่ในองค์คุณธรรมทั้งสิบสองประการดังกล่าวมาแล้วข้างต้นอย่างใดอย่างหนึ่ง ก็จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดปีติธรรมขึ้นมาได้ ปีตินั้นมีทั้งอย่างต่ำและอย่างกลางอย่างสูง ปีติอย่างต่ำเกิดขึ้นจากการนึกถึงคุณงามความดีของตนบ้างของผู้อื่นบ้าง ถึงทานที่ตนได้บริจาคถึงศีลที่ตนได้รักษามาแล้วบ้าง หรือว่าเกิดขึ้นเพราะการระลึกถึงองค์คุณทั้งสิบสองประการ หรือความบริสุทธิ์ที่ประการดังกล่าวมาแล้วข้างต้น แล้วก็เกิดปีติขึ้นมา ปีติเกิดเพราะเหตุทั้งสิบหกประการดังกล่าวมาแล้วข้างต้นนั้น เป็นปีติอย่างต่ำ สอง ปีติอย่างกลาง เกิดขึ้นเพราะการเจริญสมถกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐาน จนถึงญาณที่สามและญาณที่สี่ คือเมื่อประพฤติปฏิบัติสมถกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐาน ถ้าปฏิบัติสมถกรรมฐานถึงญาณที่สามแล้ว ก็เป็นเหตุให้เกิดปีติขึ้นมาได้ ถ้าเราเจริญวิปัสสนากรรมฐานถึงญาณที่สามที่สี่แล้วก็เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดปีติขึ้นมาได้ ปีติอย่างสูงที่นี่ได้แก่ปีติในสัมโพชฌงค์ ดังกล่าวมาแล้วข้างต้น ปีติในสัมโพชฌงค์นี้เมื่อเกิดขึ้นแล้วก็เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ผู้ปฏิบัตินั้น ได้บรรลุอริยมรรคผล ปีติสัมโพชฌงค์นี้จะเกิดขึ้น เมื่อ จิตของเราเข้าสู่มรรควิถี คือ จะเกิดขึ้นตั้งแต่ ญาณที่สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ถึงสิบหก ถ้าว่าปีติเกิดขึ้นในลำดับของมรรควิถีเริ่มตั้งแต่ญาณที่สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกนี้เป็นปีติสัมโพชฌงค์เมื่อปีติสัมโพชฌงค์เกิดขึ้นแล้วก็เป็นอันว่าท่านนักปฏิบัติธรรมได้บรรลุอริยมรรคผลอย่างน้อยที่สุดก็ขั้นปฐมมรรคเคยได้สำเร็จเป็นพระโสดาบันเหตุนั้นท่านนักปฏิบัติธรรมทั้งหลาย หากว่าปีติดังบรรยายมานี้ยังไม่เกิดขึ้นในขันธสันดานก็พยายามให้เกิด เมื่อเกิดขึ้นมาแล้วก็พยายามรักษาไว้ให้ดี อีกอย่างหนึ่งสิ่งที่ควรสังวรระวัง เมื่อเกิดขึ้นมาแล้วก็พยายามข่มไว้ด้วย บางทีมันเกิดขึ้นมารุนแรงจนเกินไปเช่นอาการสั่นอย่างนี้หรืออาการตื้นตันใจคล้ายๆกับน้ำตาจะไหลบางทีเรากำหนดไม่ทันมันก็เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ร้องไห้ขึ้นมาก็มี คือความตื้นตันใจเกิดขึ้นมาอย่างหนักก็ร้องไห้ขึ้นมาบางทีก็ทำให้เกิดการหัวเราะเดินจงกรมไปก็หัวเราะ เหมือนกับคนเป็นบ้าเพราะเหตุใดจึงหัวเราะเพราะจิตของเรามันเกิดปีติขึ้นมา บางทีก็มีอาการสั่นมีการไหวมีการโอนไปเอ็นมาอะไรทำนองนี้ก็พยายามข่มไว้ เมื่อปีติอย่างต่ำอย่างกลางเกิดขึ้นมาแล้วเราต้องข่ม ถ้ายังไม่เกิดก็ต้องทำให้เกิดแต่ถ้าเกิดขึ้นมาแล้วหากมันรุนแรงเกินไปเราต้องข่มไว้ ถ้าเราไม่ข่มก็ไม่สามารถที่จะลุถึงปีติอย่างสูง คือจิตก็ไม่สามารถที่จะเกิดปีติสัมโพชฌงค์ขึ้นมาได้เมื่อเราสามารถข่มปีติอย่างต่ำอย่างกลางได้แล้วก็จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ปีตินั้นละเอียดเข้าไปละเอียดเข้าไปละเอียดเข้าไปตามลำดับลำดับเมื่อปีติละเอียดถึงที่แล้วก็จะเป็นปีติสัมโพชฌงค์เข้าสู่ มรรควิถีดำเนินไปสู่มรรควิถีแล้วก็บรรลุอริยมรรคผล เอาล่ะท่านนักปฏิบัติธรรมทั้งหลายเท่าที่หลวงพ่อได้น้อมนำเอาธรรมะเรื่องปีติสัมโพชฌงค์มาบรรยาย โดยสังเขปกถาก็เห็นว่าพอสมควรแก่เวลาในท้ายที่สุดนี้ด้วยอำนาจพระบารมีธรรมขอให้ทุกท่าน จงได้มีสติมีสัมปชัญญะมีความเพียรมีสมาธิมีศรัทธา มีปัญญาสมบูรณ์ได้บรรลุสมาธิสมาบัติวิชาปฏิสัมภิทาปัญญาอริยมรรคผลตามบุญวาสนาบารมีที่ท่านทั้งหลายได้สั่งสมอบรมมาแล้วจงทุกทุกท่านเทอญ แผ่เมตตาพร้อมกันอหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้า จงถึงสุข นิราทุกข์ ไม่มีเวร ไม่มีภัย ไม่มีความเบียดเบียน ไม่มีความเดือดร้อน ไม่มีความลำบาก มีความสุข รักษาตนอยู่เถิด สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง จงเป็นผู้ไม่มีเวร ไม่มีภัย ไม่มีความเบียดเบียน ไม่มีความเดือดร้อน ไม่มีความลำบาก มีความสุข รักษาตนอยู่เถิด ขอเดชะตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาล ถึงบิดามารดาครูอาจารย์ ทั้งปู่ย่าตายายและลูกหลาน ทั้งญาติมิตรและคนเคยร่วมรักสมัครใคร่ ทั้งทหารตำรวจตรวจแดนไทย ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน มีพระอินทร์พระพรหม พระยมพระกาฬ ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ พระภูมิเจ้าที่ เจ้ากรุงพาลี พระนางธรณี พระเพลิงพระพาย ตลอดถึงสรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอให้มีส่วนได้ ในกุศลผลของฉัน สำหรับเราท่านทั้งหลาย ที่มันปฏิบัติพระวิปัสสนา ขอให้พาได้พบประสบสี ได้บรรลุมรรคผลนิพพานของญาณมุนี ในชาตินี้มีผลทุกคนเทอญ